ปีใหม่เราสวยขึ้นมาก
ลงมาเลยลงมาเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
บอลขอความรู้สึกหน่อยแคมเปญ S ที่
ก็ดีนะคะ คือแบบวันนี้เขามาจัดอีเวนต์กันกลางกรุงเลย แล้วเขาก็แบบเอาน้องๆที่แบบเป็นแก๊งซ่า แก๊งสุด awesome มารวมกันไว้ที่ตรงนี้ แล้วก็แบบเขาก็ทำเป็นแบบบรรยากาศแบบ เอสตรองก็คือเป็นแบบคนเก๋ๆทำเป็นร้านเป็นรวงให้รู้สึกว่าเวลาที่เราแบบไปกิน street food ไปกินแม่ป้าผัดไทยผัดอะไรอย่างเงี้ยอะไรแซ่บๆ street food ของไทยอ่ะมันต้องนึกถึงอะไรก็ต้องนึกถึงเอสโคลา
ขอ moment ที่เล่นเก้าอี้ดนตรีหน่อยครับ ขอให้มี keyword คำว่าสุดซ่าแซ่ซี awesome
อะไรนะ
ซ่าซ่าซี awesome
ใช่
เป็นยังไงตอนที่เล่นเก้าอี้ดนตรีมันสนุกมันแค่ไหนลองรีวิวหน่อยฉันไม่ได้ลงไปเล่นกับเธอไง
โคตรจะซ่ามัน เล่นเก้าอี้ดนตรีเป็นเก้าอี้ดนตรีที่สุดซ่าแซ่บซีดสุดจะ awesome ที่สุดแล้ว เดินไปปุ๊บมองปุ๊บ ฉัน140 โล
แต่เก้าอี้ไม่แตกนะ
แต่เก้าอี้เป็นเก้าอี้พลาสติกซึ่งฉันเป็นหัวหน้าชมรม anti เก้าอี้พลาสติกฉันบอกเลยโอเคเราถอยทัพกลับบ้าน แต่เก้าอี้ไม่แตกนะคะ แต่หัวน้องๆที่มาร่วมเล่นแตกค่ะไม่แตกไม่แตกทุกคนอยู่ดี
แต่พอบรรยากาศที่มันต้องไปนั่งโต๊ะแบบนั้นอะเมนูล่ะที่มันต้องเหมาะกับเอสเธอจะเลือกเมนูอะไรที่มากิน
ลมส้มต้มลมตำไงล่ะ อะไรที่มันเป็นพริกถึงใจ เวลาที่คนกินอะไรแซ่บๆอะไรเกิดเหตุอาเพศอะไรหรอ เวลาที่คนมากินอะไรแซ่บๆอ่ะอย่างเช่นยำอย่างเช่นทำไมคนบอก ก็เลยชอบกินยำชอบกินส้มตำใช่ป่ะเพราะว่าถ้ากินอะไรเฉยๆต้มจืดอ่ะมันกินแล้วมันก็แบบกินแล้วก็กินไปแต่กินส้มตำมันกินแล้วไม่แบบ
ไหนมัน react ยังไงนะเวลาที่แบบมันกินแล้ว
คือเสียงใช่ป่ะ
สมมติเผ็ดก่อนสมมติกินส้มตำแล้วเผ็ดเผ็ดทำไงโอ้ยแล้วเผ็ดต้องทำยังไง
ขอเอสขวดพี่ เลิศ มันก็เลยต้องแบบมันจะมีเรื่องราวให้ joy จากการที่แบบว่า improvise แบบแซ่บๆซ่าๆกันซูดปากแล้วมันมี feel ไง mood มันดีเหมือนเอสที่มีงานในวันนี้
ลองฝากถึงแฟนๆเอสและแฟนคลับหน่อยครับ
ก็ขอบคุณนะคะที่แบบที่เอสจัดงานเลิศๆแบบนี้แล้วก็ให้คนที่เป็นแฟนคลับของเอสมาจอยๆกันโดยที่จริงอ่ะถ้าใครดูอยู่ที่บ้านอ่ะตอนนี้เอสเขามีแคมเปญให้มาร่วมเล่นเกมลุ้นเงินลุ้นทองอะไรกันให้มัน joy ๆมากก็ถ้าอยากติดตามก็ติดตามในช่องทางของเอสได้ทุกช่องทางเลยวันนี้สนุก joy มากๆรับปีใหม่
พอปีใหม่แบบนี้บ้านล่ะคะเป็นยังไงเราอัปเดตกันตลอดเลยเรื่องบ้านเนี่ย
ใช่
บรรลุแล้วยังคะ
อัปเดตกันตลอดเลย
แล้วสรุปว่าจะยังไงล่ะ
ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ยังค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหรอส่ง
ก็จะปีแล้ว
แล้ว
แต่ว่าตอนนี้ทำเสร็จแล้วแล้วก็ได้เข้าไปอยู่แล้วแล้วก็ผนังก็คือมีเป็นรอยเท้าบ้างบางทีเอาขาไปก่ายไง
แตกแล้ว
นั่งโซฟาแล้วมันชิวเอาขาไปก่ายก็เป็นจากขาวก็เริ่มเป็นเหมือนมอแล้ว
หรือว่าเราต้องปรับเปลี่ยนสีบ้านด้วยมันเข้า
แล้วหมอนตอนนี้นะ เป็นสีแดง หมอนพิงอ่ะที่โซฟา มันแดง
เพราะว่าผม
เพราะผมเป็นสีแดง และที่มางานเอสเมื่อกี้ที่วิ่งอ่ะมีคนบอกว่าเลือดไหลเหรอคือ
ไม่ใช่
โกกผมมาเมื่อเช้าแล้วมันไหลเป็นสีแดง
เป็นไงมัม happy เลยไหมคะกับชีวิต
มีความสุขมากก็ยอมรับว่าแบบพอนั่งอยู่บ้านใหม่แล้วก็แบบว่า ทำไมกูไม่ซื้อตั้งนานแล้ววะคือมันอยู่แล้วมันรู้สึกว่าโหเนี่ยเหรอเงินทองที่ไปออกอีเวนต์เอสนี่เหรอเงินทองที่ไปเล่นละครนี่เหรอเงินทองที่แบบว่าไปตลดตะแหลมานอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอยู่บ้านแล้วแบบทำไมไม่อยู่ตั้งนานแล้วพี่สาวกลับบ้านทุกวันเลยเพราะรู้สึกว่านอนสบายแล้วนอนหลับเต็มอิ่มตัดเสียงรบกวนจากเพื่อนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นของขวัญรับปีใหม่แต่ก็ มันภูมิใจอ่ะที่ได้ทำแต่ก็ยังมีอะไรอยากทำอีกหลายๆอย่างนะคะ
ตอนคุณมันเดินเข้าบ้านครั้งแรกคุณมัมว่าไงบ้าง
ก็มัมก็ดีใจแม่ยายน้อยก็บอกว่า มึงไม่ซื้อตั้งนานแล้วล่ะ
เออ
ไปอยู่เบียดกันทำไม ตดทีเดียวก็คือเหม็นไปทางบ้านอะไรเงี้ยมันเล็กเกินอ่ะคือบ้านหนูเล็กเท่าโต๊ะเนี้ย คอนโดมันเล็กแค่นี้เองอะไรเงี้ยแล้วก็คือพอมันใหญ่ขึ้นแล้วเราเป็นคนแบบบ้านคนอ้วนอ่ะมันก็เลยผ่อนคลายสบายมากขึ้นใช้เสียงดังได้มากขึ้นปกติต้องระวังคนข้างบ้านเพราะมันอยู่คอนโดเล็กๆใช่ไหมคะแต่ทีนี้ก็ตะโกนได้เลยทำอะไร หิวอะไรอย่างเงี้ยคือมันสนุกขึ้นอ่ะ
แล้วแม่แบบพอบ้านแล้วแม่มีบอกว่าเอ้ยแบบต่อไปจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยวางแผน
ก็อยากให้มีลูก
เดี๋ยวนะคำนี้แม่ยังได้อยู่อีกเหรอ่
ใช
เพราะคราวที่แล้วนึกว่าแม่เคลียร์แล้ว
ก็เธอเป็นคนที่อยู่ในสื่อใช่ไหม
เออ
ทุกคนก็เจออีนางเนี้ยผ่านสื่อซึ่งเวลาออกสื่อก็มีประมาณแค่24ชั่วโมงอ่ะเป็นเศษ1ส่วน24ของชั่วโมง
เออ เออ
แปลว่าอีก23ชั่วโมงอ่ะฉันก็ไม่ได้อยู่ในลุคนี้
เออ
ฉันก็ ถอดเสื้ออยู่บ้าน
อ๋อ
ใส่กางเกงใส่สโลงแล้วก็ นั่งกินข้าวมันไก่เขาก็คงมองว่า
ได้อยู่
คือเขาเห็น ในสัดส่วนที่มันอยู่บ้านแล้วก็นั่งมองตุ๊กแกมองจิ้งจกไปอย่างเงี้ยแล้วเขาคิดว่าเนี่ยคงลักษณะเหมือนผัวเขา ก็คือเห็นตัวเราเราคิดว่าเราอ่ะเป็นเหมือนผัวเขาอ่ะคือแบบไอ้คนนี้คงเป็นชายแท้
แม่นึกว่าเราเป็นการแสดงหรือเปล่าตอนนี้
เขาไม่คิดว่าเป็นการแสดงหรอกเขาก็คิดว่ามันคงอ๋อเดี๋ยวพอถึงเวลาไปทำงานมันก็เอาเริ่มหยิบวิกแล้วหยิบชุดส้มๆเหลืองๆไปแต่งเป็นโกโกวาเดินเล่นอย่างเงี้ยเขาก็คงไม่คิดว่าเราจะเป็นแบบ พี่ว่าเป็นงานอ่ะ
ไม่เพราะว่าอีเวนต์คราวที่แล้วก็เหมือนน่าจะเคลียร์กันชัดไปแล้วไงว่าเออมันความฝันนี้
ก็นั่นคือพอเวลาออกสื่อพอกลับไปบ้านเขาก็กลับไปเจอแบบเดิมคือฉัน
อ๋อเออ อ๋อเล
นั่งอ่อมๆ
เธอลองแต่งตัวสวยๆแล้วกินข้าวกับมัมสิ
ก็จริงเนอะเพื่อให้เชื่อถือเชื่อมั่นมั่นใจไปเลย
ให้เขาชิน ว่าได้ลูกสาว
เออ หรือเธอจะเปลี่ยนไปว่าเธอเป็นเอาลุกในบ้านออกมาข้างนอก
คือตอนนี้ฉันน่ะไม่รู้ทำยังไงนะฉันไปอีเกียบางนาฉันก็เดินซื้อกระจกในอีเกีย แล้วฉันก็ต้องทิ้งแม่ไว้เฮอร์เบอร์แลนด์อ่ะเพื่อให้แม่เขาไปดูเด็กว่าแบบ วัยนี้นะเขามียายมารอหลานเล่นหรือเวลาไปงาน
เธอทำให้เขาอยาก
ใช่เขาเริ่มแบบรู้สึกว่ามันอยู่ในวัยที่ คนอายุเท่าเขามีลูกมีหลานกันหมดแต่ว่าฉันน่ะเป็นคนนามสกุลทองกันทมเดียวที่ไม่มีลูกหลานสืบต่อ
เศร้าเลยมีอะไรอยากบอกคุณแม่ไหม
หนูเป็นตุ๊ดแม่ เป็นตุ๊ดตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้ว มาวันนี้ก็เป็นตุ๊ดหนูมีลูกให้แม่ไม่ได้หรอกนะแม่
แต่เราทำความภาคภูมิใจให้คุณแม่ได้ไง เอามงมาแล้วลูก
มงมันเราต้องมีมงแล้วนะคำตอบนี้ต้องมีมงนะ
เร็วเร็วเร็วส่งมงมาแล้ว
หรอ
แม้เธอจะมีลูกไม่ได้แต่เธอสร้างความภาคภูมิใจให้คุณแม่ไง
เออ
ก็เขาก็ภูมิใจซึ่งเราก็เข้าใจว่าเราอ่ะภูมิใจ ในวันที่เราแบบทำมาหากินได้ดูแลตัวเองได้ซื้อบ้านซื้ออะไรตามที่เขาฝั่งฝันที่เขาวางไว้แต่โน เขาภูมิใจตั้งแต่วันที่พวกเราอ่ะเกิดมาแล้ว
เอ้ยกลับไปแม่เลิกคิดเรื่องนี้เลย
จริงไม่ว่าเธอจะเป็นใครยังแบบว่ายังทำงานอยู่ยังสู้ทนกับหาเหวประแดงประเดที่เข้ามาในชีวิตอยู่อ่ะอีดอกแม่เขาภูมิใจตั้งแต่วันที่มึงเกิดแล้วค่ะไม่ต้องมานั่งน้อยเนื้อต่ำใจอะไร
แฟชั่นของเราก็ไม่รู้
แฟชั่นค่ะ ตัดมาเมื่อเช้านี้ก่อนมางาน
จริงเหรอเธอตัดเมื่อเช้านี่จริงเหรอนะ
ใช้เวลากี่นาทีเพราะเธอเป็นคนตัดเสื้อผ้าใช้เวลาไม่แป๊บเดียวมาก
โอ้ยเธอเจ๋งมาก
5 นาที
ๆเอาดีๆ
พูดจริงเหรอ5 นาทีจริง
5 นาทีค่ะ
คิดนานไหม
แต่กลิ่นมี feel เหมือนว่าลงเกลือตอนฝนตกนิดนึงเพราะว่ามาเดิมๆใช่เอากางเกงมาทำ
5 นาทีจริง
ว่าเป็นกางเกง
เอากางเกงแล้วก็มาทำให้มันดูน่ารัก
อยากได้มากอ่ะตอนเนี้ย
อ่ะถอด
แต่เธอก็ยังเป็นเอกลักษณ์เนาะไม่ว่าจะแบบ ตัวน้อยๆจนโตเธอก็ยังมีความ create ในเรื่องแฟชั่น
ใช่เขาโตมากับฉันตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กไงอันนี้คือหนึ่งในลูกค้าที่โดนฉันหลอกซื้อเสื้อผ้านะคะ เงินทองของเขาเมื่อตอน10 ปีก่อนที่ฉันได้จากเขามาฉันใช้หมดแล้วนะคะ
หมดแล้วค่ะเปื่อยหมดแล้วเพราะว่าเป็นเสื้อผ้าไม่ค่อยดี
เสื้อผ้าไม่ค่อยดี คนก็ถามตลอดว่าแบบทำไมปิงปองไม่ทำมาหากินไม่ขายเสื้อผ้าต่อ
เพราะลูกค้าเป็น
เพราะว่าของไม่ดีและขายในยุคสมัยนี้เขามีผู้คุ้มครองผู้บริโภคฉันทำไม่ได้
มีความฝันอยากเป็นดีไซเนอร์ไหมพอเรามารู้ระดับนี้แล้ว
ก็ชอบนะก็รู้สึกว่าชอบที่จะคิดแต่ว่าถ้าขายในยุคนี้ต้องทำอะไรที่มันแบบคนซื้อไปเขาต้องได้คุณภาพที่ดีแล้วก็ราคาสมเหตุสมผล ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเราพร้อมหรือยังถ้าเรายังตลดตะแหลอยู่ยังเย็บเบี้ยวอยู่ยังทำเองเย็บเองแล้วมันตะเข็บมันยังไม่ตรงไม่เสถียรก็เลยยังไม่ทำถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ทุกคนน่าจะรับรู้ค่ะ
โอเคค่ะ
Happy New Year นะคะ
เดียค่ะ